โรงแรมสีมาธานี โรงแรมสุดหรูอยู่ใจกลางเมืองโคราช โรงแรมระดับห้าดาว ภายในตกแต่งสวยงาม เมื่อก้าวเข้ามาสัมผัสถึงบรรยากาศที่สงบ ร่มรื่นสวยงาม มีพนักงานต้อนรับเป็นอย่างดี จุดแรกจะเห็นจะเป็นจุดบริการต้อนรับและบริการแขกที่มาโรงแรม โดยมีพนักงานต้อนรับสามและมีบริการแขกที่มาโรงแรม โดยมีพนักงานสามคนสามหน้าที่ หนึ่ง เบลบอย ช่วยยกกระเป๋าและสัมภาระของแขกและลูกค้า สอง เรเซอร์เวชั่น พนักงานรับรองต่างๆ ทั้งการโทรจองและล็อกอิน สาม Guest Service พนักงานดูแลห้องพัก และให้ข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ของโรงแรมสีมาธานี โรงแรมสีมาธานีมีสองตึก มีห้องพักสามร้อยกว่าห้อง ที่ดีที่สุดคือห้องโรยาสวีท ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตารางเมตร ประกอบไปด้วย สอง ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว และห้องนั่งเล่น ในโรงแรมยังมีสระว่ายน้ำส่วนกลางและห้องฟิตเนสให้แขกที่มาพักผ่อนอีกด้วย ข้างล็อบบี้มีบาร์คอฟฟี่ให้บริการต้อนรับเป็นอย่างดี หลากหลายประเภทให้เลือก ฝั่งของห้องอัมพวาจะมีให้บริการทั้งเครื่องดื่มและค็อกเทล มีที่นั่งสุดชิลมากมาย ในเวลาเที่ยงตรงทุกคนต้องมารวมกันที่ห้องเจนวรูมเพื่อเรียนมารยาท มีวิทยากรใช้นำอุปกรณ์ ในส่วนเมนูอาหาร หนึ่ง ขนมปังกับเนย สอง สลัดผักกับปูอัด สาม ซุปเห็ดเบคอน สี่ สเต็กไก่มันฝรั่ง ห้า เค้กช็อกโกแลต หก ชาและกาแฟ